อ่า นี่ทางเข้า อาคารโขนนะคะ หอศิลปะร่วมสมัยราชดำเนิน เรากำลังจะเข้าไปนะครับ เข้าไปกันเลย หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน ไปชมนิทรรศการและกิจกรรมการสาธิตชั้นสองนะคะ อ้าว โอ้ เป็นลายอิฐ ขึ้นไปชมนิทรรศการชั้นสองนะครับ ตามคุณชอนไปเลย มาถึงแล้วครับ มีห้องสมุดด้วยนะ นิทรรศการเกี่ยวกับโขน อันนี้เป็นภาพ ที่แสดง โขนแต่ละตอน ข้างในก็จะมีห้องสมุด นะคะ ให้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโขน อ่า ห้องนี้เข้าสู่ห้อง จัดแสดง
นี่ที่อยุธยา สำเภานี่จำได้ไหม
ศิลปกรรมการแสดงโขน
อันนี้ที่อยุธยาที่อยุธยาตรงนี้จำได้ป่ะ อ่านี่ไงนี่ไง อยุธยา
อืม นี่เหรอ อันนี้จำลองมาจาก ตัวจริงเขาอยู่อยุธยา อยู่อาคารเรียนรู้โขน อันนี้เป็นการไหว้ครู อันนี้สบทบาท แสดงโขนชุดศึกอินทรชิตตอนพรหมาส เป็นภาพขนาดใหญ่แล้วก็ยาวมาก แล้วก็มีจอให้ดูด้วย อันนี้ไง ชอน ชอนเคยดูแล้วยัง อันนี้ ภายในก็จะมีอาวุธ แล้วก็ ทหารฝ่ายลงกา กับฝ่ายพระพลา อืม สาธิตการปักผ้า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ได้ไอ
ดิ้งข้อค่ะ
เฉพาะ ดิ้น
ค่ะ
ดิ้นทอง
ดิ้น
ดิ้นคอดิ้นข้อ
ดิ้นทอง ศิลปะนะ
กว่าจะเสร็จเนาะ
ค่ะอันนี้จะเป็นละเอวขอมายาลาบค่ะ
คาดเอวนี่เหรอคะ
ค่ะ
อืม
นี่
ปลายปีที่จะแสดงปลายปี
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปเป็นห้องสาธิตการปักผ้าและการทำหัวโขน จอนหู กระแนะลาย
ค่ะ
อ๋อ เป็นหนังแล้วเราก็มาลงสีอันนี้แบบโบราณ
อันนั้นแบบโบราณ แต่ว่าถ้าแบบปัจจุบันก็จะเป็นกระดาษปะเก็น
อ๋อเป็นกระดาษ
เป็นกระดาษใช่แต่เราก็ต้องเพิ่มลวด
เพิ่มลวด
ให้เขาแข็งแรงค่ะ
อืม แล้วก็ทาสี
ขอขอกระดาษทิชชู่
หินสบู่พิมพ์ลาย อืม มีอุปกรณ์การทำ ต้นแบบหุ่นปูน อุปกรณ์การทำไป
ปะด้วยกระดาษ รอบแรกเป็นน้ำเปล่าชั้นสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเป็นกาวแล้วเราก็รอให้เขาแห้งรัดตัวแล้วเราก็ผ่าออกผ่าออกก็จะได้มาเป็นตัวนี้
ก็เป็น
อืม
อันนี้ก็เป็นโครงกระดาษสาแล้วก็จะ
กระดาษสา
มาต่อด้วยการปั้นปั้นหน้าด้วยขี้เลื่อย
ขี้เลื่อย
ใช่ครับ
อ๋อ
ขี้เลื่อยผสมกาวอันนี้ก็จะเป็นผงขี้เลื่อยแต่ตัวนี้มันแห้งมันแข็งแล้วครับ
อืม
อันนี้ครับ
และภาพสำเร็จก็จะมาเป็นนี่ อืม ต่อไปเป็นอุปกรณ์การปักผ้า จะมีสาธิตนี่อุปกรณ์ ต่างๆ เขาใช้ ใช้ปีกแมลงทับนะ ทำเกล็ดตรงนี้ นี่มาจากปีกแมลงทับ นี่ไง อันนี้พี่กำลังทำ โอ้ นี่ที่ปีกแมลงทับใช่ไหมคะเขียวๆ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้หายากไหมไม่รู้
อ่าถ้าทางภาคอีสานนะก็ยังหาได้หาเก็บเอาตามพวกเอ่อป่าชุมชนพวกในตามเขาตามอะไรเงี้ยมีอยู่
อืม ยังมีอยู่นะคะ
ใช่ครับ
จะต้องขึงขึงกับเฟรม จะได้แน่น เพราะมีกิจกรรมการเพ้นท์ หุ่นด้วย นี่ เป็นปูนปลาสเตอร์ ใช่ไหมลูก อ่า เป็นปูนปลาสเตอร์ อืม ห้องนี้โดยรวมกิจกรรมเด็กๆ เพ้นปูนปลาสเตอร์ รูป เป็นรูปหนุมาน อ่า แล้วนี่เทคนิคการวาดสีน้ำ
น้ำน้ำก็ไม่กระดาษกระดาษก็ไม่ชุ่ม
พี่ๆกำลังวาดรูปอยู่ ว้าว สวยมาก วาดตึกเก่า ล่างก็ยังจะเป็น ภาพวาดต่างๆ นิทรรศการภาพวาด อุ้ย โดยศิลปินแห่งชาติเลยนะเนี่ย สมศักดิ์ชาวธาราพงศ์ อันนี้เทคนิคสีน้ำมัน โนราเอก เป็นแหล่งแสดง ผลงานทางศิลปะร่วมสมัย คุณชอน ฝั่งนี้คุณชอนชอบรูปไหนไหม มีไหมครับ เวลาดูผลงานให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่แตะนะ คุณชอนชอบรูปไหน
ไม่ชอบทั้งรูปนี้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 มัน
นี่มาดูรูปที่คุณชอนชอบกัน รูปนี้ใช่ไหมครับ ดอกไม้